ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกานะคะ ในวิชาการงานอาชีพ เรื่องงานบ้าน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โรงเรียนจึงไม่สามารถเปิดเรียนได้ ในช่วงที่นักเรียนต้องเรียนรู้อยู่ที่บ้าน คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะลองมาทำงานบ้านกันดูนะคะ เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และช่วยแบ่งเบาภาระให้แก่ผู้ปกครอง การทำงานบ้าน เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และการทำงานเพื่อดูแลรักษาห้องต่างๆภายในบ้าน เครื่องใช้ในบ้าน และบริเวณในบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้วยการปัดกวาดเช็ดถู รวมถึงการบริการสมาชิกในครอบครัว เช่น การดูแลผู้สูงอายุ การกรอกน้ำใส่ขวด การเสิร์ฟน้ำ และการประกอบอาหาร ก่อนที่นักเรียนจะไปลองทำงานบ้านกันดูนั้น คุณครูมีตัวอย่างการทำงานบ้านของซาร่ามาให้ชมกันนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
ขณะที่คุณยายและซาร่าสนทนากันเรื่องการทำความสะอาดบ้าน
เดี๋ยวยายเนี่ยจะบอกขั้นตอนในการทำงานนะซาร่า หลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการปัด การปัดที่เพดานหรือว่าฝาผนังห้องเนี่ยซาร่าทราบแล้วนะว่าใช้ไม้กวาดด้ามยาวในการปัดฝุ่นน่ะ
คุณยายขาถ้าเราปัดโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของ ตู้เย็น โทรทัศน์ เราจะใช้อุปกรณ์ที่ปัดชนิดไหนในการปัดคะ
จริงสินะ ถ้าเป็นการปัดเพดานเนี่ย เราใช้ไม้กวาดด้ามยาว แต่ถ้าเป็นชั้นวาง ตู้ โต๊ะ โทรทัศน์ เราก็จะต้องใช้ไม้กวาดขนไก่ในการทำความสะอาด จึงจะเป็นการใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องอะนะ
หนูเคยช่วยป้าน้ำปัดฝุ่นที่ชั้นวาง หรือโทรทัศน์ หรือตู้ จะใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นค่ะคุณยาย
ถูกต้องแล้วจ้ะนาสาเนี่ยใช้อุปกรณ์ถูกต้องแล้วล่ะ
เช้าวันเสาร์ป้าน้ำมาที่บ้านซาร่าและเดินเข้าไปในบ้านเห็นพื้นห้องสกปรกจึงพูดกับซาร่าว่า
ซาร่าจ๊ะเอาไม้กวาดมากวาดห้องหน่อยจ้า
ไม้กวาดดอกหญ้าใช่ไหมคะป้าน้ำ
ทำไมเราต้องกวาดพื้นบ้านรู้ไหมคะ
เรากวาดก็เพื่อให้บ้านของเราสะอาดน่าอยู่ ไม่มีฝุ่นละออง เดินไปก็สบายเท้าค่ะ และที่สำคัญจะไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคค่ะป้าน้ำ
ถ้าบ้านเรือนเราสะอาดสุขภาพกายสุขภาพจิตเราก็ดีด้วยนะ
หนูกวาดบ้านช่วยคุณยายทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ
ลุงต้นมาตามป้าน้ำที่บ้านซาร่าในห้องนั่งเล่น หนูซาร่า หนูบอกว่าช่วยยายกวาดบ้านทุกวันใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะลุงต้น หนูช่วยคุณยายกวาดบ้านทุกวันเลยค่ะ
ดีแล้วจ้า ไหนซาร่าออกมาสาธิตการกวาดพื้นห้องเรียนให้ลุงดูหน่อยสิ ว่าเราควรใช้ไม้กวาดชนิดไหนดี
ใช้ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ
เอาให้ซาร่าสาธิตการกวาดบ้านให้ลุงดูสิ ป้าน้ำบอกวิธีการกวาดบ้านที่ถูกต้องให้กับซาร่า
วิธีการกวาดบ้านซาร่าจะต้องเริ่มกวาดจากมุมห้องด้านในออกมาทางด้านนอกห้อง กวาดตามแนวนอนของพื้น กวาดมากองรวมกันไว้ แล้วก็ค่อยใช้ที่ตักผงเนี่ยกวาดใส่ไปเทที่ขยะจ้ะ
ขอบคุณป้าน้ำมากเลยค่ะ ที่แนะนำการกวาดบ้านให้หนู
ดีมากเลยจ้ะซาร่า เราจะได้ภูมิใจที่เราได้ช่วยงานพ่อแม่นะจ๊ะ
วันนี้คุณยายตื่นนอนแต่เช้าเพราะเป็นวันหยุด จึงเดินไปที่ห้องรับแขก
ต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนของการเช็ด หรือถ้าในขณะที่นักเรียนเนี่ยกวาดหยากไย่อยู่นั้นน่ะ ถ้าไม่ได้ใช้ผ้าคลุมเครื่องเรือนไว้ในขณะปัดฝุ่น เราก็ควรใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดให้สะอาดนะจ๊ะ
ป้าน้ำสาธิตการทำความสะอาดด้วยการเช็ด
การถูพื้นห้อง อุปกรณ์ในการถูพื้นห้องหรือว่าผ้าคีริ้ว เราจะใช้ไม้ถูพื้น หรือว่าผ้าคีริ้ว ชุบน้ำ แล้วก็บิดหมาดๆถูพื้นตามแนวนอนของพื้น เช็ดประตูหน้าต่าง ชั้นวางให้เรียบร้อย ซึ่งก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำความสะอาดบ้านจ้ะ
ยังไม่เสร็จ ทุกคนจะต้องมีวินัย สามัคคีกัน ช่วยกันเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยก่อน
หลังจากที่ชมคลิปการทำงานบ้านของซาร่าแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจะจากกันไป คุณครูขอทบทวนอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านกันก่อนนะคะ ชิ้นแรก ไม้กวาดด้ามยาว หรือไม้กวาดหยักไย่ใช้กวาดหยักไย่บนเพดาน 2. ไม้กวาดขนไก่ ใช้ปัดฝุ่นตามเครื่องเรือนต่างๆนะคะ 3. ไม้กวาดดอกหญ้า ใช้กวาดพื้นที่เป็นพื้นเรียบ 4. ไม้ถูพื้น ใช้ถูพื้นหลังจากใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดพื้นเรียบร้อยแล้ว การบ้านท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน 1 ชิ้น เป็นไงคะ กิจกรรมวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ